ซัมซุงจัดให้ โปรคุ้มสุดช็อปสนุกส่งท้ายปี สยามทีวี SAMSUNG Expo วันนี้ถึง 31 มกราคม 2569 มอบของขวัญสุดพิเศษซื้อ 1 แถม 1 ลดสูงสุด 70% คุ้มคูณ 2 ชิ้นที่ 2 ลดเพิ่มสูงสุด 20%พร้อมผ่อน 0% นานสูงสุด 48 เดือน พบ line up นวัตกรรมใหม่จาก Samsung Bespoke Side by Side ดีไซน์ล้ำปรับแต่งได้ตามสไตล์ Bespoke AI เครื่องซักผ้า อบผ้า ฉลาดประหยัดสั่งงานง่าย จบในเครื่องเดียว เครื่องดูดฝุ่นมือจับแรงดูดทรงพลังพกพาง่าย ราคาบางเบา เครื่องฟอกอากาศเพื่ออากาศบริสุทธิ์ในทุกห้อง เตาไมโครเวฟอเนกประสงค์ อบอุ่น ย่างทอดจบในเครื่องเดียว อร่อยง่ายทำได้ทุกเมนู และสินค้าไฮไลท์ Flash Sale ส่งท้ายปี พร้อมของแถมสุดคุ้มอีกเพียบ ห้ามพลาด SAMSUNG Expo ลดจัดหนักส่งท้ายปีวันนี้ถึง 31 มกราคม 2569 ที่สยามทีวี Digital Store ทุกสาขาและสยามทีวี .com โปรแรงส่งไวทั่วไทยอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย
สยามทีวี